สวัสดีครับเกษตรบันเทิงดักแด้เชิญยิ้มครับแน่ เกษตรน้องใหม่ แต่คนหน้าเก่าเก่า <coughs> นี่คือ เดี๋ยวอธิบายหน่อย พักนี้จะลงเกษตรเยอะหน่อยต้องขอกราบพระเดชพระคุณท่านด้วยนะฮะคือว่างๆนะแล้วอายุมากแล้ว เดี๋ยวนี้ขับรถไปงานนครสวรรค์ก็ไม่ไหวลาแล้วนะ ปีนี้ก็สงสัยจะหกสิบหก ปีหน้าไม่ต้องสงสัยแล้วมันจะเป็นเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว <laughs> ขับรถ ผ่านเมนในใจหายแวบเลยนะ <laughs> ว่ากูจะอยู่ศาลาไหนดีวัดโนนจันทร์ หรือจะอยู่วัดพงศลี อ่ะเฮฮาปาร์ตี้ครับพระพุทธเจ้าบอกให้พูดเรื่องตายบ่อยๆนะแต่พูดบ่อยๆก็เฉียว นี่คือต้น มะนาวหอมครับนะฮะสั่งซื้อมาเมื่อวันที่เก้าเออวันเด็กวันนี้วันที่สิบเอ็ดและวันจันทร์หกสี่ นะครับก็มาลง อ่าลงมาขยายพันธุ์ก็อย่างน้อยต้องมีอ่ะสมมติว่าปีหนึ่งตอนได้ปลูกงามๆหน่อยนะปีก็ตอนได้ตอนขาย นะแต่นี่วันนี้ได้พันมาเยอะซื้อเข้ามาพันบาทเขาให้มาเยอะ นะฮะหลายเป็นร้อยต้นนะ นะ อ่าวันนี้ก็ขยายวันนี้คลิปไม่ยาวครับนะฮะเน้นเกษตรเยอะหน่อยนี่บ้านผม <laughs> บ้านริมคลองเทพีชายคลองระพินภูไทย นี่คือดินที่ผสมมาประมาณเดือนเดือนครึ่ง ก็ผสมอะไรเดี๋ยววันหลังจะบอกอีกนะฮะก็มีขี้งัวนิดหน่อยครับนั่นนั้นเป็นดินตากแดดหน้าดินตากแดดขุยมะพร้าวแกบดำแล้วก็แกบเก่ารู้สึกมีสีอ้อแล้วใบก้ามปูนิดหน่อยเดี๋ยวจะบอกสูตรนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายนะ เนี่ยง่ายๆเพื่อให้น้ำมาไหลง่ายๆ อ่าก็ พันธุ์ใหม่ๆก็ใส่คงจะใส่ขี้เถ้าดำเยอะหน่อยนะเนาะแกบขาวที่เก่าน้อยหน่อยดินแล้วก็ไว้ชุ่มน้ำ นะเนี่ยนี่จะเป็นแกบแกบดำกับขุยมะพร้าวขุยมะพร้าวต้องล้างหน่อยจะดีนะครับมันจะงามนะ เมื่อก่อนผมไม่ค่อยล้างก็มันช่วย มันมีสารอะไรไม่รู้ผมไม่ใช่นักวิชาการนะครับนะผมก็จำเข้ามาจำนักวิชาการเข้ามา แต่การผสมดินการทำใบไม้อะไรเนี่ย อี โอ อี เอ็ม เนี่ยพอโอเคพอโอเคส่วนตัวนะครับ นะ เดี๋ยวว่างๆจะ อ่า จะคุยเรื่องทำ อี เอ็ม ไปสามสี่ขั้นตอนทำเป็นคลิปๆไป ก็ใช้ชื่อว่าเกษตรบันเทิงแล้วกันนะจากดักแด้เชิญยิ้ม เออมันเป็นเกษตรแล้วก็บันเทิงแล้วได้ความสุขใจครับนะยามแก่ๆครับนะโอเค นะ มีมะนาวตอนขายมี มี บ้านผมเจริญนะมีเครื่องบินเครื่องบินวิ่งผ่านด้วย <laughs> จุกรู อ่ะเฮฮาปาร์ตี้นะ เกษตรบันเทิงจำชื่อนี้ไปหน่อย นี่โอเควันนี้วันที่สิบเอ็ดวันจันทร์ อ่าวันนี้ได้สองเทปนะฮะสองม้วน ตอนนี้จะเอาเกษตรบันเทิงเยอะหน่อยครับสวัสดีครับดักแด้เชิญยิ้มครับ